สำหรับหลักสูตรของที่นี่นะครับหลักๆเลยเราก็จะเรียนในเรื่องของวิชาไม่ว่าจะเป็น finance นะครับ marketing นะครับ strategy นะครับแล้วก็ operation นะครับซึ่งการเรียนการสอนของ MBA ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเรียน lecture ในห้องแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังเรียนในการเอามาทำเป็น simulation นะครับหรือว่าจำลองสถานการณ์นะครับโดยที่เราจะมีโจทย์มาให้นะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นวิชา finance ใช่ไหมครับเราได้ launch สินค้าตัวใหม่ไปในตลาดนะครับแล้วก็เกิด inflation ขึ้นมา เราก็จะมาดูซิว่าเอ้ยเราจะจัดการยังไงนะครับสถานะการเงินของบริษัทจะติดลบ หรือว่าจะได้กำไรนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดแข็งของ MBA เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราไม่ได้แค่เรียนหลักสูตรนะครับที่เป็นแต่เนื้อหาอย่างเดียว แต่เราได้ยังจำลองทำจริง ๆ ด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกวิชาเลยในคอร์สของ MBA นั่นเองในสำหรับ Marketing นะครับแน่นอนว่า Marketing ก็เป็นคล้ายๆกับของ Finance เลยนะครับซึ่งเราก็จะมีการเรียนเรื่อง Lecture ก่อนนะครับแล้วก็เป็น Simulation นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของ Marketing เนี่ยมันก็จะเป็นมองเป็นภาพกว้างนะครับคือเราจะไม่ได้มองเป็น narrow แล้วแต่พอเป็น Marketing สำหรับคอร์ส MBA เนี่ยมันจะเป็น Marketing ที่เรามองแบบภาพทั้งหมดของบริษัทนะครับเราไม่ได้มองแค่ว่าเอ้ยเราจะปล่อยแคมเปญไหน เราจะเจาะกลุ่ม target ไหน ถ้าสมมติเรา launch แคมเปญนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้งบเท่าไหร่ แล้วงบนี้เนี่ยมันคุ้มค่าไหมในการลงทุนนะครับ มันก็จะต้องมีการทำ feasibility analysis นะครับทำ research นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการทำ marketing ที่ต้องให้ได้ผลกำไรกับบริษัทนะครับ อีกไฮไลท์หนึ่งสำคัญมาก ๆ เลยของ MBA ที่ Aston University นะครับ ก็คือในส่วนของหลักสูตร หรือว่าโมดูลที่ชื่อว่า Aston Edge นะครับ ซึ่งหลักสูตรของ Aston Edge เนี่ยมันเป็นหลักสูตรที่ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นการแนะแนวนักศึกษานะครับ โดยจะมีหลักสูตรนะครับยิบย่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ crisis management นะครับ leadership career management นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าสำหรับนักศึกษา MBA นะครับ leadership สำคัญมาก ๆ นะครับ โดยที่เราเนี่ยจะเรียนหลักสูตรของ personal leadership นะครับ แล้วก็ group leadership นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยพัฒนาศักยภาพของเรานะครับ ช่วยพัฒนา skill ที่เราขาด สามารถเอาไป implement ได้กับชีวิตจริง แล้วก็สามารถนำไปเขียนใน ซี วี ได้ เพื่อใช้ประโยชน์ต่อในอนาคตได้ด้วยเช่นกันครับ โดยหลักสูตรของ MBA ที่นี่เนี่ยเราก็จะมีoption ให้นักศึกษาเลือกทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะครับในการนำไปเขียน dissertation นะครับหรือว่าตอนในเทอมสี่นั่นเอง ซึ่งก็จะมี หนึ่ง ก็คือ internship นะครับ สอง ก็คือ consultant นะครับแล้วก็ สาม ก็คือ business plan ซึ่งแน่นอนว่าในระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าถ้าเรายังเลือกไม่ได้ เขามี guidance ให้เราระหว่างทางตลอดตั้งแต่เทอมหนึ่งจนถึงเทอมสุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะค้นพบว่าชีวิตของเราจริงๆแล้วเนี่ย goal ของเราเนี่ยเราอยากทำอะไรนะครับบางคนเลือกที่จะ internship ก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะหาที่ internship ไม่ได้เพราะมหาลัยได้มีการ co กับบริษัทต่างๆ ไว้นะครับก็จะมี list เอาไว้ให้ หรือว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราถนัดในด้านการเป็น consult นะครับเราไม่ได้อยากเข้าไปฝึกงานเต็มตัวนะครับอยากเป็นแค่ consult นะครับมหาลัยก็มี list ของบริษัทไว้ให้อีกเช่นกัน หรือว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเอาทำ business plan เป็นโปรเจกต์จบนะครับเพื่อที่จะเอาไป implement จริง ๆ ได้ในชีวิตของเราในอนาคต เราก็สามารถทำได้ซึ่งแน่นอนว่าที่นี่เขาก็จะมี support ในเรื่องของ entrepreneur นะครับสามารถได้ไปรับคำปรึกษาได้จากสิ่งที่เรียกว่า บี ซี นะครับซึ่งเป็นองค์กรนะครับที่ co กับมหาลัยหลาย ๆ แห่งในเบอร์มิงแฮมนะครับรวมถึงสตาร์ทอัพและ SME ในเบอร์มิงแฮมนะครับซึ่งเราก็สามารถไปรับคำปรึกษาได้จากที่นี่ด้วยเช่นกันครับผม สำหรับมหาลัยแอสตันนะครับที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะรายล้อมไปด้วยบรรยากาศของตึกนะครับไม่ว่าจะเป็นหอพักนะครับเป็นอาคารเรียนนะครับเป็น Student Union นะครับซึ่งบอกเลยว่าที่นี่พิเศษมากๆตรงที่ว่า Student Union ของที่นี่นะครับก็คือมีเบียร์ขายด้วยนะครับซึ่งสมมติว่าถ้าเราเรียนเครียดมากๆเราก็สามารถบอกว่าแวะไปกินเบียร์ได้แล้วก็กลับไปอ่านหนังสือต่อนะครับก็คือชอบมากแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือที่นี่ก็จะมี facility อื่นอย่างเช่นสระว่ายน้ำนะครับโรงยิมนะครับก็จะอยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ยังมีลานว่างไว้สำหรับเล่นสเก็ตก็มีนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสเก็ตกิจกรรม outdoor ต่างๆนะครับที่นี่ก็สามารถแบบว่าเล่นได้ทุกอย่างเต็มที่เลยนะครับรวมถึงมีห้องสมุดด้วยนะครับห้องสมุดที่นี่ก็คือเปิดจนถึงเที่ยงคืนนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่นี่เนี่ยนะครับก็คือยังมี แอล ดี ซี Center ซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับ support นักศึกษานะครับสำหรับถ้าใครที่อ่อนเลขนะครับหรือว่าอ่อนภาษานะครับหรือว่าต้องการได้รับคำแนะนำนะครับด้านไหนๆนะครับก็สามารถไปที่ แอล ดี ซี Center ได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยดูแลเรานะครับ support นักศึกษาฉะนั้นแบบไม่ต้องห่วงเลยถ้าเราไม่เก่งเรื่องของการเขียนแบบ academic นะครับไม่เก่งด้านไหนๆนะครับก็สามารถปรึกษาได้ที่ แอล ดี ซี Center เลยนะครับก็จะอยู่ด้านบริเวณด้านนู้นนะครับด้านขวานะครับแล้วก็ใกล้ๆกับร้านสะดวกซื้อด้วยก็คือมี Tesco ใกล้ๆนะครับฉะนั้นก็ง่ายมากนะครับบางทีเราเรียนทั้งวันอย่างเงี้ยช่วงกลางวันก็สามารถไปหาซื้อนะครับของที่ Tesco ได้หรือว่าจะไปใช้บริการโรงอาหารนะครับที่อยู่ในตัว Main Building ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็มี option ให้เลือกนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเรียกว่า The Box นะครับซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับนักศึกษานะครับ Business School ที่ Aston นะครับในการมาใช้สอยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะก็จะมีโซนนั่งทำงานนะครับที่มี partition กั้นเอาไว้นะครับก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับสามารถนั่งทำงานได้อย่างเงียบๆนะครับรวมถึงพื้นที่บริเวณส่วนกลางตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่า MBA Lounge นะครับซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับเด็ก MBA นะครับในการมานั่งนะครับ discuss งานกันนะครับบริเวณด้านหลังตรงนั้นนะครับก็เป็นพื้นที่สำหรับนักศึกษา MBA สามารถมากดกาแฟฟรีได้นะครับคือเป็นพื้นที่ใช้สอยสำหรับนักศึกษา Business School นั่นเอง สำหรับ Aston Business School นะครับก็เป็น Business School ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในอังกฤษเลยนะครับแล้วก็ได้รับการรับรองนะครับ Triple Accredit ด้วยนะครับฉะนั้นรับรองได้เลยว่า Curriculum ของ Business School ที่นี่แน่นทุกๆหลักสูตรเลยครับ สำหรับเมืองเบอร์มิงแฮมนะครับก็ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองรองจากลอนดอนเลยนะฮะเป็นเมืองที่มีบริษัทสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี เนี่ยมาก่อตั้งที่นี่เยอะมากๆ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ค่าครองชีพเนี่ยถูกกว่าลอนดอนนะครับแล้วก็ค่าเช่าออฟฟิศต่างๆก็ถูกกว่าลอนดอนด้วย ไม่ได้เป็นเมืองที่เฉพาะมีแต่ตึกนะฮะแต่เมืองนี้ก็ยังมี canal ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นที่ที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับอยู่ตาม canal นะครับบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับส่วนนะครับมหาลัยที่นี่ก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับมีทั้ง ยู โอ บี นะครับมี Aston นะครับมี บี ซี ยู แล้วก็มีมหาลัยที่เป็นสอนการทำอาหารโดยเฉพาะด้วยนะครับ ฉะนั้นที่นี่เนี่ยนักศึกษาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่คนไทยเยอะนะครับ ฉะนั้นมาอยู่เมืองนี้เนี่ยไม่เหงาแน่นอนนะครับ รวมถึงที่นี่เนี่ยถ้า เราคิดถึงอาหารไทยคิดถึงอาหารบ้านเราที่นี่ก็มีไชน่าทาวน์ด้วยนะครับก็คือสามารถหาซื้อของได้ง่ายมากๆเลยนะครับไม่ต้องแบบดิ้นรนไปแบบเมืองอื่น เพื่อที่จะไปแบบซื้อของเอเชียนะครับเพราะว่าเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ก็คือใหญ่มากๆนะครับฮะฉะนั้นใครที่อยากที่จะมาเรียนเบอร์มิงแฮมนะครับก็บอกเลยว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีทุกอย่างครบมากๆ ไม่ต้องกลัวอดตายนะฮะ สำหรับบริการที่ Hands On นะครับพี่ๆก็มีการดำเนินการแล้วก็เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยเลย ตั้งแต่เรื่องของการตรวจปอดนะครับรวมไปถึงการทำวีซ่าแล้วก็รวมถึงแอปพลิเคชันที่เราต้องส่งมหาลัยด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยพี่ๆแบบช่วยจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีchecklist มาให้เลยด้วยว่าจะต้องทำอะไรบ้างกำหนด deadline มาให้ช่วยตามให้นะครับก็คือแบบประทับใจมากๆเลยนะครับแล้วก็รวมถึงสิ่งที่พี่ๆ Hands On ก็คือแบบละเอียดมากแล้วก็ใส่ใจมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างปอนไปสอบ ไอเอลท์ ใช่ไหมซึ่งมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วเราอ่ะก็แบบบอกพี่เขาไปล่วงหน้าเป็นเดือนๆแล้วแล้วพี่เขาก็ยังแบบไม่ลืมคืนก่อนจะสอบพี่เขาก็ทักไลน์มาหาแบบเออขอให้โชคดีในการสอบนะซึ่งแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเออพี่ Hands On เนี่ยก็คือแบบใส่ใจกับทุกรายละเอียดจริงๆนะครับแน่นอนว่าถ้ามากับ Hands On เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารนะครับการดำเนินการแล้วก็การ support ช่วยเหลือต่างๆนะครับตั้งแต่เราเริ่มต้นจนถึงที่เราถึงอังกฤษเลยนะครับก็ยังมา follow up มาเช็คว่าเป็นยังไงบ้างถึงหอหรือยัง บริการฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับตั้งแต่ปรึกษานะครับว่าจะเลือกเรียนที่ไหนนะครับจนถึงกระทั่งตอนที่เราเริ่มยื่นมหาลัยนะครับที่ยื่นไปหลาย ๆ ที่เนี่ยนะครับคือแต่ละมหาลัยที่ยื่นไปเนี่ยจดหมายที่เขียนไปแต่ละมหาลัยแต่ละคณะเนี่ยก็ไม่เหมือนกันก็คือพี่ๆก็ช่วยตรวจให้นะครับทุกแบบทุกเล่มเลยนะครับก็คือทุกอย่างฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ สนใจศึกษาต่อที่ Aston University ติดต่อพี่ๆ Hands On นะครับฟรีทุกขั้นตอน